โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนชาว Anime Vanguards ทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนนะครับมาหาทองนะผมในเกม Anime Vanguards กันนะครับสำหรับทองนะผมก็ใช้ในการอัปเกรดตัวละครนะผม EVO ตัวละครเนาะแล้วก็ไหนจะพวกซื้อหินหรือว่าซื้อไอเทมต่างๆนะครับทองนี่ก็เรียกว่าค่อนข้างจำเป็นเลยเนาะเพราะว่าบางตัวก็ใช้ทองเยอะใช้อะไรเยอะนะครับวิธีแรกนะผมนั่นก็คือบอสอีเวนต์นะครับเราจะต้องลงบอสอีเวนต์ก่อนนะครับเพื่อที่จะ drop เหรียญประจำบอสอีเวนต์นะครับเพื่อที่จะมาแลกทองเนาะทองของแต่ละบอสอีเวนต์เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่นของเซเบอร์นะครับผมก็คือใช้ 10 เหรียญนะครับในการแลก 50,000 ทอง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นซูคุนะกับอิกริดนะครับผมก็จะเป็น 10 เหรียญต่อ 10,000 ทองนะผมก็จะไม่เท่ากันเนาะ แล้วก็บอสอีเวนต์เนี่ยจะรีทุกๆวันพุธนะผมเพื่อนๆก็สามารถที่จะแบบว่า มาแลกของได้ตลอดเลยนะครับ เห็นไหมแบบนี้นะครับก็คือ ใช้ไม่หมดไม่ไหวแน่นอนนะครับของเซเบอร์ เป็นดันที่แบบว่า บอสอีเวนท์ที่แจกทองเยอะที่สุดแล้วนะครับ นี่ไง ใช้ไม่หมดไม่ไหวแน่นอนนะครับ แค่นี้ก็เด้งมาเกือบ400,000แล้วนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งนะผมนั่นก็คือทางด้านของ พวก อีเวนต์นะครับอีเวนต์ตอนนี้ก็จะเป็นทางด้านของอีเวนต์ Love Portal นะครับ ก็คือ 1,000 ต่อ 10,000 นะครับ สามารถแลกได้สูงสุดถึง 50 ครั้งนะครับ 50 ครั้งก็ได้ประมาณ 500,000 ทองเนาะ เยอะมากนะครับ ถือว่าเยอะมาก แล้วก็ใช้เวลาเก็บไม่นานด้วยนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นทางด้านของ raid นะครับ ก็สำหรับ raid นะครับ ก็จะมีทางด้านของ raid โจโจ้นะครับผมที่เป็นอันสุดท้ายเนาะ เนี่ยครับอันนี้จะได้ทีละ 3,000 ทองนะครับ แต่ว่าจำกัดวันละ 5 ครั้งนะครับ ถ้าเกิดว่าลงครบก็จะได้ไปทั้งหมด 15,000 ทองนะครับผม 15,000 ทองเลย นี่นะครับ ทองก็จะได้เอามาใช้ทางด้านของ ร้านค้าตรงนี้นะครับ ร้านค้านี้ก็ ซื้อพวกหินอีโวนะครับสำหรับคนที่แบบว่า ต้องการแบบว่าเร่งด่วนเนาะ เร่งด่วนแบบได้ทันทีทันใดนะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ ที่สามารถที่จะซื้อได้เลย ไม่ว่าจะเป็นพวกใบ restat นะครับ หรือว่าอื่นๆเนาะเยอะแยะหมดเลยนะครับ แล้วก็ ใช้ได้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรีหินนะครับ ให้มากดที่ตรงนี้ครับ นี่ครับก็ใช้ทองนะผมในการแบบว่า เอาหินเนี่ยมารีเนาะมารีให้กลายเป็นหินเขียวนะครับ อย่างเช่นนะครับผมตอนนี้ผมมีหินสีรุ้งเยอะเนาะ ผมก็จะเอาหินสีรุ้งเนี่ยมาย่อยนะผมให้กลายเป็นหินสีเขียวนะครับ ใช้เงิน 7,500 ทองนะผมในการย่อยนะครับ กดเลยกดย่อยเนาะ นี่นะครับเราก็จะได้มา 15 อันเลยนะ ก็ถือว่าคุ้มนะครับผมคุ้มมากๆนะครับ โอเค แล้วก็จะเป็นทางด้านของพวก EVO ตัวละครด้วยเนาะนี่นะครับก็ใช้ทองตลอดนะ การอีโวการอะไรเงี้ยใช้ทองหมดนะครับผมแต่ละตัวก็จะใช้ทองไม่เท่ากันด้วยนะครับแต่ตัวใช้ทองไม่เท่ากันนะ อันนี้ใช้ 15,000ครับประมาณนี้ บางตัวใช้ 30,000 ด้วยนะครับโอเคและทั้งหมดของการหาทองนะผมในเกม Anime Vanguard ก็ มีประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ต้องมารอดูนะครับผมว่า จะมีอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่นะครับที่เข้ามาให้เราแลกทองอีกนะครับ แต่ที่ดีที่สุดเลยนะนั่นก็คือทางด้านของบอสอีเวนต์นะครับที่ รีทุกวันพุธนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแลกทั้งทองแลกทั้งหินแลกทั้ง reroll นะผมแลกได้หมดเลยนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย